ว่า อนาคต เพลงของสมเสียรพานทอง และเสียงร้องของชายเมืองสิงห์คงไม่หมดความหมาย ขอบคุณทุกท่าน ที่ให้กำลังใจขอบคุณแฟนๆครับผม
ทั้งคำพูดซึ้งๆจากใจทั้งเพลงเพราะๆที่ตั้งใจร้องให้แฟนเพลงฟังนะคะ
ไม่สนใจ
สมกับชื่อคอนเสิร์ตขอบคุณแฟนๆ Man City Lion ที่พ่อชายเมืองสิงห์ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อยากมอบให้กับแฟนเพลงที่ติดตามกันมาเป็นสิบ สิบปีนะคะ คอนเสิร์ตใหญ่นี้จัดขึ้นเมื่อวานค่ะ มีแต่ความประทับใจจริงๆ โดยเฉพาะตัวพ่อชายที่เหมือนได้ย้อนไปดูเส้นทางเป็นนักร้องของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จากวันที่เข้าเมืองกรุงมาร้องเพลง จนถึงวันที่มีชื่อเสียงนะคะ มีเพลงดังเยอะแล้วกลายเป็นเสาหลักของวงการเพลงลูกทุ่งไปเลยค่ะ ซึ่งเสน่ห์หนึ่งอย่างเสน่ห์อย่างของเพลงพ่อชายก็คือไม่เคยเก่าเลย ปรับเนื้อร้องดนตรีใหม่ให้เข้ากับยุคอยู่ตลอดนะคะ เลยเข้าถึงแล้วก็โดนใจแฟนเพลงหลากหลายวัยมากๆ เรียกได้ว่าต่อให้คุณปู่คุณย่าชวนหลานมาเนี่ยก็ยังฟังด้วยกันได้นะคะ คอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะเลยอยากขอให้พ่อชายเนี่ยร้องแบบสดๆนะคะ ก็มีคนเดินทางมาฟังกันจากหลายจังหวัดเลยทีเดียวค่ะ
ถ้ามีวันใดที่น้องน้อยไปอกเดียว รักเดียวใจเดียวไม่มองหญิงอื่นที่ใครอีกเลย ทะแลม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  หลายปีเลย
หลายปี
เพราะว่าเนาะตั้งแต่ต้นๆเลยอะ
อ่า
ตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดมาก็ฟัง ชายเมืองสิงห์มาตลอดค่ะ
ก็ชายมันสิงอ่าใช่
มันมีความหมายแล้วก็เพราะด้วย แล้วเสียงเขาก็เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งเนาะ
แล้วเพลงเขามีแต่มันทุกเพลงมันเพลงไหนก็เต้นกันนะ ไปงานไหนก็ร้องเพลงพวกชายเมืองสิงห์แก้ผู้ชายใช่ไหมผู้ชายบางทีก็ไม่ร้องเราก็มาร้องกันด้วยกันสามสี่คนเราเต้นไปร้องไปโอ้โหสุดยอด
พ่อเนี่ยจะไม่มีราชาศัพท์อะไรต่ออะไรมากมายนักนะเว้ากันซื่อๆอย่างเงี้ยเพลงพื้นบ้าน แล้วก็ทำนองก็กึ่งๆไทยเดิม แต่พ่อเอามาผสมผสานเองกำลังใจเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนทำให้ ให้เราก็ยัง ยังคิดสู้อยู่ แล้วก็ยังสมองมันอาจจะช้าไปบ้างอะไรบ้างก็แฟนเพลงเขาก็ให้อภัย
อยู่อย่างนี้นมนาน อกนมและนอนหนาวสวงใน จีบใครไม่เห็นเป็นการ หญิงคนไหน
ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งของพ่อชายนะคะ จะมาคนเดียวคงเหงาแย่เลย ชวนนักร้องรุ่นลูกรุ่นหลานมาแจมเพียบค่ะ ทั้งเรไรนโคราชทศพลหิมพานต์รุ่งสุริยา ป่านปานชีวา แจ็คธนพล จอมขวัญกัลยานะคะ ซึ่งสองคนหลังก็ผูกพันกับพ่อชายมากๆ พี่จอมขวัญเองเคยตามพ่อไปออกงานร้องเพลงอยู่บ่อยๆนะคะ ตั้งแต่เข้าวงการแถมชื่อจอมขวัญกัลยา พ่อชายบอกว่าตั้งให้เองค่ะ ส่วนพี่แจ็คธนพลก็ฟังเพลงพ่อมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากพ่อชายไม่ใช่แค่เทคนิคการร้องเพลง ยังรวมไปถึงวิธีการวางตัวแล้วก็การใช้ชีวิตด้วย ไปฟังเสียงทั้งสองท่านกันดูค่ะ
เราก็ได้ยินเรื่องราวอะไรที่มันอยู่ในวงของพ่อตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ครับ แล้วพอมาทำเพลงลูกทุ่ง ก็เป็นเพลงเก่าที่เอา cover ก็เป็นเพลงพ่อชายอีก คนชอบเต้นจังหวะจากโคนสัดส่วน การยืดคำ หดคำอะไรเงี้ยตัดคำอะไรแบบเนี้ยเขาเก่งนักร้องเมื่อก่อนเนี่ย แล้วการเอื้อนการอะไรเงี้ยมัน มันมีลูกเสน่ห์ของแต่ละคนนะ ซึ่งมันไม่เป็น pattern เหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันเดาได้
หาแนวเพลงตัวเองอาจจะก็เลยไปขอเพลงพ่อดีกว่า เรามา cover เพลงผู้ชายดีกว่า คือถ้าเป็นเพลงผู้หญิงมันก็จะมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวมาเปรียบเทียบอุ้ยของเก่าร้องดีกว่าสนุกกว่าอะไรเงี้ยร้องเพลงผู้ชายไปเลย แล้วเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราซึมซับมาตั้งแต่เราเดินเข้ามาในวงการแล้วเราได้ยินเพลงพ่อแบบโอ้เล่นข้างเวทีเล่นสดเลยมันสนุกไงฮะเราก็เลยซึมซับเนื้อหาบทเพลงความสนุกมาตลอด
คือเขาจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสมัยไปยังไงก็แล้วแต่เถอะ สิ่งที่พ่ออยากเห็น ในเมื่อเราเกิดเป็นคนไทย ภาษาพ่อคุณรามคำแหงเนี่ย เอาไว้ในหัวใจใช้ ใช้ให้ให้ถูกต้องบ้าง อย่าสองง่ามสองแง่ แล้วก็อย่าปลนจน จนเสียศิลปวัฒนธรรมแค่นั้นแหละพอใจแล้ว
ในวัยใกล้ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะคะพ่อชายบอกว่าสุขภาพโดยรวมโอเคค่ะ ถ้ามีงานติดต่อเข้ามาพร้อมไปร้อง แต่ว่าอุปสรรคมีนิดนึงนะคะ เรื่องสายตาโดนแสงบนเวทีมากไม่ค่อยได้แล้ว และถ้าร้องห้องแอร์เย็นๆมากก็จะไม่ค่อยไหวค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องร้องและลีลาบนเวทีแล้วก็รับประกันว่าสนุกเหมือนเดิมเลยค่ะ
สมเสียงพานทองหรือว่าอาจารย์ชาย เมืองสิงห์ด้วยในทีเดียว